ครัวเรือนที่ใช้ก๊าซหุงต้ม LPG
ค่ะ
นะไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะใครใช้ LPG ไปเติมรถยนต์หรือว่า LPG ที่ใช้ในกลุ่มปิโตรเคมีหรืออุตสาหกรรมอันนี้ไม่เกี่ยว
อือฮึ
อันนี้จะแคปไว้ที่ 423 บาทต่อน้ำหนัก 15 กิโล
ค่ะ
อันนี้ก็ไม่เพิ่ม แต่ว่าส่วนนี้เนี่ยจะใช้เงินชดเชยจากกองทุนน้ำมัน
ค่ะ
ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้มากนะเท่าที่ผมทราบตัวเลขก็ประมาณสักเดือนละประมาณสัก50 ล้านบาท นะก็นี่ก็เป็น2รายการที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดจบไปในตัวเอง
แต่ว่าเรื่องของราคาก๊าซหุงต้มที่ตรึงราคาไว้ที่ 423 บาทต่อถัง 15 กิโลกรัมนี่เขาจะให้ถึง 30 มิถุนายนนี้ค่ะอาจารย์
ซึ่งก็อาจจะมีการต่ออายุต่อไป อันนี้ก็แล้วแต่ว่า
อันนี้ใช้เงินกองทุนมาดูแล LPG
กองทุนน้ำมันเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น2บัญชี
ค่ะ
บัญชีที่ดูแล น้ำมัน กับบัญชีที่ดูแลเรื่อง LPG ที่ชดเชยเพราะว่าราคาอ้างอิงมันไม่เท่ากัน
ค่ะ
ตอนนี้เฉพาะ LPG เนี่ยก็ประมาณสัก 47,000 ล้าน ที่ชดเชยไปแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะทำยังไงให้มันหายไปนะ
กองทุนเขาอุ้มอยู่สำหรับ LPG 47,000 กว่าล้าน
ส่วนน้ำมันเนี่ยอุ้มไปอุ้มมาตอนนี้ 60,000 กว่าล้านแล้ว
โอ้เยอะนะคะ
ตอนนี้ก็เท่ากับทะลุเพดานแล้ว